ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นโคจรเข้ามาอยู่ในจุดที่เรียกว่าเดินหน้าเป็นปกติแล้วถือได้ว่าเป็นจุดที่ดีมากๆในการที่ชาวราศีมีนเองจะมีจุดของการขับเคลื่อนที่จะมุ่งเป้านะครับหรือมุมานะให้คุณเองมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตนั่นเองเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ดาวพฤหัสเดินเสียมาโดยตลอดนับตั้งแต่ในเดือนตุลาคมในปีหกเจ็ดแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มเดินดีขึ้นหลังจากในวันที่สิบสามมีนาคมเกิดขึ้นนั่นเองก็ซึ่งถือว่านะครับในเรื่องราวของการขับเคลื่อนชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่จะส่งผลลัพธ์ให้ชาวราศีมีนเองจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ดีขึ้นสำเร็จได้ในลักษณะที่จะมีความก้าวหน้าหรือการเติบโตขึ้นในชีวิตของคุณใครคาดหวังเป้าหมายในชีวิตที่ต้องให้การเติบโตขึ้นในชีวิตที่ผ่านมาจะติดติดขัดขัดที่ผ่านมาจะเหมือนกับว่าชีวิตของคุณไม่มีความก้าวหน้าอะไรเลยก็ตามนะครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปสำหรับในเดือนนี้เรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณนั้นถือว่าอยู่ในจุดที่ดีแล้วมีความสำเร็จที่รอคอยคุณอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าดาวพฤหัสเริ่มโคจรเดินแข็งแรงเกิดขึ้นแล้วนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับถือว่าในเดือนนี้เป็นจุดที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวศุกร์ที่มากุมตัวของคุณอยู่ดาวศุกร์นะครับถือว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดกันเลยทีเดียวซึ่งดาวศุกร์นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่จะทำให้ชีวิตของชาวราศีมีนในเดือนนี้นั้นจะส่งเสริมให้คุณเองมีความสุขกันเป็นอย่างดีกับการดำเนินชีวิตเรื่องราวชีวิตต่างๆมักจะราบรื่นนะครับคุณจะมีโอกาสได้ทานข้าวอร่อยคุณจะมีโอกาสได้ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือยมีโอกาสได้ซื้อความสุขให้กับตัวเองได้กินของอร่อยได้ท่องเที่ยวในสถานที่ที่ถูกใจได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่านะครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณในเดือนนี้นับได้ว่าเป็นจุดที่ดีมากๆของชาวราศีมีนนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานนั้นนะครับก็จะมาจากดาวพฤหัสเช่นเดียวกันครับเรียกได้ว่าดาวพฤหัสนั้นจะมาจากตัวแทนสองภพเรือนก็คือมาจากทั้งภพเรือนของตนุลักษณ์หรือลัคนาเกิดของคุณและก็รวมถึงมาจากกัมมะหรือการงานของคุณด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสกำลังเดินหน้าเป็นปกติแล้วเรียกได้ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณก็จะมีจุดของการขยับมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จที่จะปรากฏขึ้นมาอย่างเป็นขั้นตอนหรือรูปแบบของความสำเร็จที่จะสามารถขับเคลื่อนให้คุณเองจะเติบโตขึ้นได้ตามลำดับนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่าเรื่องการงานของคุณก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่คุณจะสามารถหวังได้แล้วการงานของคุณจะมีความก้าวหน้าขึ้นมีความสำเร็จขึ้นและถ้าเกิดใครมีเป้าหมายเกี่ยวกับการงานแล้วล่ะก็คุณก็จะสามารถทำตามเป้าหมายได้เลยทีเดียวนั่นเองเพราะฉะนั้นก็ถือได้ว่าเรื่องการงานก็จะเป็นจุดของความสำเร็จที่จะปรากฏขึ้นมาในชีวิตของคุณเช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับ การเงินของชาวราศีมีนเองก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับเพราะเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณคือดาวพระอังคารโคจรเสียมาโดยตลอดนับตั้งแต่ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรียกว่าอังคารโคจรวิปริตเดินถอยหลังในช่วงจังหวะที่มีการที่เดินเสียตรงนี้มันจะส่งผลลัพธ์ให้ในเรื่องราวการเงินของคุณนั้นติดติดขัดขัดไม่ได้ตามคาดไม่ได้ตามหวังเงินจะมีแต่จุดถดถอยเงินจะมีจุดของการเก็บไม่อยู่ได้ตลอดกันเลยทีเดียวครับแต่นะครับพอหลังจากในวันที่ สิบสาม มีนาคมเรียกได้ว่าการเงินของคุณจะเริ่มขยับขับเคลื่อนเดินหน้าได้อีกครั้งมันเท่ากับว่านะครับในช่วงของครึ่งเดือนแรกของชีวิตของชาวราศีมีนเองอาจจะเป็นลักษณะการเงินที่อาจจะยังไม่ค่อยราบรื่นนักแต่พอในช่วงของครึ่งเดือนหลังหลังจาก สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปนะครับการเงินของคุณจึงจะเริ่มขยับขึ้นดีขึ้นมีโอกาสประสบความสำเร็จได้นั่นเองเรียกได้ว่าการเงินเสียมาโดยระยะเวลาถึง หนึ่งร้อยสี่ วันกันเลยทีเดียวแต่ สิบสาม มีนาคมจะเป็นจุดของการพ้นทุกข์แล้วนั่นเองครับทำให้การเงินของคุณเริ่มขยับขับเคลื่อนได้ดีขึ้นมีเงินเก็บมากขึ้นการเงินได้ตามเป้าหมายมากขึ้นนั่นเอง จึงเรียกได้ว่านะครับถือว่าในเดือนมีนาคมนี้เป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวที่การเงินของคุณจะเริ่มขยับและทำให้คุณเองหาเงินได้คล่องขึ้นมีเงินเก็บได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นคือดาวพุธต้องบอกว่านะครับด้านความรักของคุณนะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับด้านการเงินการงานของคุณเพราะเรียกว่าความรักของคุณอยู่ในจุดที่อ่อนแอนั่นเองดาวความรักของคุณนะครับถือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอกันเลยทีเดียวเพราะเนื่องจากว่าดาวพุธเองอยู่ในจุดที่เป็นนิจและก็เป็นประเรียกได้ว่าจะเป็นลักษณะของความรักที่อาจจะมีจุดของการที่เป็นประเด็นการเป็นปัญหากันหรือความรักที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจกันอาจจะต้องพบเจอเกี่ยวกับการปะทะกันหรือการขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นคำพูดคำจานะครับจะต้องระมัดระวังคำพูดให้เยอะๆมิเช่นนั้นจะเป็นลักษณะของการพูดแล้วจะเป็นลักษณะของการขัดแย้งระหว่างคุณกับคู่เกิดขึ้นได้สูงกันเลยทีเดียวเพราะเรียกได้ว่าดาวพุธนะครับอยู่ร่วมกันกับดาวราหูแปดสี่อยู่ร่วมกันเป็นดาวคู่คดีความเป็นดาวคู่ศัตรูพูดแล้วมักจะนำศัตรูมาให้หรือขัดแย้งกันเกิดขึ้นได้สูงมากฉะนั้นช่วงเวลานี้ของคุณนั้นจะรู้สึกหงุดหงิดกับคู่เกิดขึ้นจะรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจกับคู่เกิดขึ้นเหมือนที่บอกแหละครับถึงอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นแต่อย่าไปพูดออกมาหรือไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเรื่องราวของการถกเถียงกันถ้าเกิดจะมีลักษณะของการความรู้สึกที่รู้สึกแย่ก็เงียบเข้าไว้จะดีกว่ามิเช่นนั้นก็อาจจะเกิดเรื่องใหญ่โตเกิดขึ้นได้ระหว่างคุณกับคู่ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็รอหน่อยรอให้จังหวะความรักของคุณหลุดเข้าไปนะครับอยู่ในเรือนของการที่เป็นวินาศก่อนช่วงนั้นความรักของคุณจุดปะทะก็จึงจะเริ่มที่จะคลี่คลายขึ้น แต่นั่นแหละครับในเรื่องราวของความรู้สึกต่างๆก็จะรู้สึกว่าอึดอัดไม่ค่อยได้ดั่งใจอยู่ดีแต่ก็ดีขึ้นกว่าเดิมแหละครับเพราะนะครับยังไงก็แล้วแต่ดาวพุธก็ยังโคจรในลักษณะพักองศาอยู่และสุดท้ายก็เดินถอยหลังกลับเข้าไปสู่ในจุดวินาศนั่นเองเรียกได้ว่ามันก็จะเป็นลักษณะของความรักที่ไม่ค่อยมีความคืบหน้าหรือคุณอาจจะไม่โฟกัสในเรื่องความรักเลยก็ว่าได้เพราะนะครับตัวของคุณเองนั้นนะครับมันจะมีเรื่องราวของความสำเร็จด้านการงานการเงินที่รอคอยคุณอยู่อยู่เกิดขึ้นนั่นเองทำให้คุณเองรู้สึกว่าคุณเองไม่จำเป็นจะต้องมีเรื่องราวของความรักเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันในช่วงเวลานั้นมันก็เลยกลายเป็นความรักที่จืดชืดจืดจางเกิดขึ้นได้นั่นเองครับทำให้คนโสดก็เช่นเดียวกันครับสำหรับในเดือนนี้ของคุณนั้นยังไม่เหมาะครับกับการที่จะมีคู่หรือคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณในช่วงนี้นั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีมีนนั้นถือได้ว่าเป็นเดือนที่คุณจะได้ปลดล็อกแล้วละครับเกี่ยวกับในเรื่องการงานเกี่ยวกับในเรื่องการเงินที่จะทำให้คุณเองมีความสำเร็จเกิดขึ้นได้ตามลำดับเกิดเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวเรียกได้ว่าโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนหลังงานของคุณเริ่มสะพัดขึ้นเงินของคุณเริ่มดีขึ้นนั่นเองจนทำให้คุณเองนะครับสำหรับในเดือนนี้จะมีความสุขนะครับเกี่ยวกับการงานและก็การเงินเป็นอย่างดีส่วนในเรื่องของความรักก็อย่าไปโฟกัสมันเหมือนที่บอกไปแหละครับว่างานเงินเด่นซะขนาดนั้นมาโฟกัสในสิ่งที่คุณสำเร็จดีกว่าเพราะไม่เช่นนั้นนะครับถ้าเกิดคุณไปหมกมุ่นเกี่ยวกับความรักแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีจุดของการทุกข์ใจไม่สบายใจหรือจุดของการพูดจาส่อเสียดกันจนเป็นที่มาของการขัดแย้งกันได้สูงเลยทีเดียวก็ว่าได้ฉะนั้นต้องบอกว่าเดือนนี้ของชาวราศีมีนนั้นเป็นเดือนที่คุณ Lucky in Game แต่อาจจะ Unlucky in Love นั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยคหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ
อืม